เอาละค่ะเธอรับบทนางเอฟนะคะ ซื้อของนี่ ก็คือว่าวันนี้มาซื้อของนะสำหรับการแบบว่าทำชุด Met gala ก็คือพี่บุญรอดบอกว่าเออเนี่ยพี่บุญรอดติดประชุมก็คือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็คือมาซื้อ
เอาละค่ะทุกคนมันเป็นแผนนะคะเราใช้ภูเขาไปซื้ออุปกรณ์ในการทำชุดเราแอบมันมาแต่งหน้าค่ะทุกคน ต้องแกล้งให้ถึงที่สุดเพราะมันชอบแกล้งเราทุกคนเป็นอะไรไม่ได้อะงง Rihanna หนึ่งเดี๋ยวมันกลับมามันต้องงงว่าอ้าวทำไมพี่บุญรอดแบบแต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ยบ้าไม่ได้แต่งเลยแบบหวานหวาน
มาแล้ว
มันมาแล้วอุ้ยอุ้ย
บุญรอด อะไรคือการคันเบ้าแล้วอะแรงมาก
อ่านเปล่าหรือเปล่า
เธอแต่เธอรู้ไหมว่าเธอต้องแต่งเป็น Kim Kardashian นะ
เอา
แต่งไปเลยเธอแต่งต่อดี
ฉันไม่แต่งเลย
มันจะแกงแล้วนะ Poocao Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะรู้แล้วจะเปิดแขนอยู่ที่เดิมจะรู้จริงนะ
มาแล้วเส้นยึดเลย อีดอกแล้วใช้งานแขนยิ่งกว่านะ
จริง
วันนี้นะคะอยู่กับ Poocao Channel เหมือนเดิมกับช่วงใหม่ที่อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมาเอง
นั่นคือช่วง
เหมือนทุกอย่าง
ยกเว้นแล้ว
<laughs> ล่าสุดก็คือที่เรานั่งแต่งหน้าธีมทองคำก็เหมือนทุกอย่างยกเว้นเล็บหรือจะเป็นซอมบี้เหมือนทุกอย่าง
ก็ไม่มีแพนด้าเอา
เอา เหมือนยกมีแพนด้าค่ะ
เอาเหรอ
วันนี้ก็เอาอีกแล้วนี่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กระแสมันแรงมากจริง
มันเกินต้านจริงๆ
คือจะไม่ทำเนี่ยไม่ได้เลยจะไม่แต่งก็ไม่ได้
แกแต่อะไรเด้อ
พระมหาไพวันค่ะ
เอา
ปัตตาเลียนหนึ่ง
ไม่พวกเขา
งาน Met Gala Met Gala ลุคที่เธอว่าชอบว่าอะไรเนี่ยมีใครมั่ง
ฉันเจ้าของนี่เลยสิริภาไมบง
มันคือเขาไม่ได้ไป
<laughs> นี่เลย
อะไร
Rihanna
Rihanna
กับเพลง Umbrella
เธอตอนนี้ Rihanna ไม่ใช่นักร้องแล้วเป็นแม่ค้าแล้วตอนนี้
อ้าวเหรอ อ้าวทำขึ้นมาเหรอ
เป็นตี้บิวตี้แล้ว
อ้าวไอ้พวกเขาชอบลุกไหนมากตัวนี้งั้นปีนี้
จริงๆแล้วว่ามีในใจประมาณ2ลุค ก็คือเป็นลุคคุณแม่ CL to anyone ที่เป็น Alexander Wang เป็นยีนที่แหวกเห็นแบบว่า
ง่าย
ในส่วนของง่ามกีหุ้ยมันต้าชนะ
มันเลิศ
แต่วันนี้ลุคของเราเราก็ไม่กล้าจะเปิดกีเพราะกลัว YouTube มัน detect
เราก็เลยแต่งเป็นลูกของ
เป็นของ Kim Kardashian เลย
แต่งยากมาก
เริ่มจากการแต่งหน้า
เด้อเป็นบิดได้นะ
<laughs> วันนี้นะคะก็เลยเป็นในส่วนของ low cost cosplay มาดูกันเลยว่าชุดเราเนี่ยมันจะเหมือนของจริงไหมหรือมันจะเหมือนกว่าของจริงไฮไลท์ของลุคของเธอมันเป็นยังไง
นี่เด้อไฮไลท์ของฉันมันจะแบบมีแผงคอ
ใช่
ซึ่งมีตัวช่วย
อะไร
นี่เลยไม้แขวนเสื้อ
นาง DIY วะสั้น
เอาอย่างนี้เลยนี่
Oh my god ส่วนตัวช่วยของฉันน่ะมันคือโพกที่ฉันเอฟมา
โอ้ย โอ้ย ถ้าไปฉีดพวกมาเหรอ
ถ้าฉันฉีดมาค่ะเป็นแอสตราเซเนกา
<laughs> มันยั่วนะ
เพราะคิมคาคือสะโพกคือที่หนึ่งนะแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ที่สะโพกนะ
ยังไง
ไฮไลท์ของฉันเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อะไร
ที่ makeup
ไม่ไอ้เด้อคือผม
เพราะว่าเป็นอวัยวะเดียวที่เห็นค่ะ
เธอ
นี่เลยฉันมีหางม้า
คือ ผมยาวมาก
นี่เลยค่ะ
อะไรไม่ได้อันนี้เดิน
อ๋อ
เธอมันเลิศมาก
นี่เลย ทุกอย่างรายละเอียดบอกเลยวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันค่ะว่าภาพในหัวกระเทยกับ
ความเป็นจริง
<laughs> มันจะเป็นยังไง
ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงทุกคน
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ไป
เย่มาเลยกูไม่รู้ว่าลุคกูเนี่ยกูจะเริ่มจากการปิดอะไรก่อนแต่ว่าเนี่ยเราก็ต้องมีในส่วนของถุงขยะสีดำเธอเริ่มจากทำอะไร
กระโปรงก่อนดีกว่า
ของเธอเป็น feel dress
เป็นทรงสุ่มแบบ
ใส่ทรงสูงและใส่ส้นสูงด้วยเพราะฉะนั้นคือหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสูงแล้วต้องไปเดินที่ไหน
แล้วซื้อลุม
สวนลุมแล้วให้ไอ้หนุ่มงูงูแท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 มึงดูดิอีดอกยากนะเนี่ยกูทำหางก่อน
ฉันเดินมาก็ อันนี้
อีดอกตื่นเต้นนะเนี่ยวันนี้บ้านกำลังก่อสร้างบุญรอดกำลังมีการ renovate บ้านนะคะลูกค้าอยากสนับสนุนในส่วนของว่า product อะไรที่เป็นแต่งห้องบุญรอดเข้าได้เลยเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าดอกไม้ประดับห้องเป็น feel ว่าเป็นพวงวงกลมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะเลย
เป็นแบบเป็นกล่อง
เป็นกล่องที่ใส่เอาไว้นอนเป็นกล่องที่เอาไว้นอนก็ได้
มีลาย อันนี้เป็นแบบเป็น
อันนี้คือในส่วนของพี่ก้อยนะคะพี่ก้อยเป็นอะไรกับบุญรอดนะเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ลูกน้องกัน
แล้วก็คือเป็นคนที่คอยถ่ายคลิปให้พวกเราเรื่อยๆนะคะเป็นผู้จัดการส่วน
ส่วนพระองค์
องค์เทวดา
โอเค
ใช่อุ้ยบุญรอดผ่าข้างแล้วทำไมเราทำเร็วจังวะมึงทำเตรียมไว้ปะเนี่ย
แม่กับมึง
พี่ก้อยเป็นไงสิวดีขึ้นไหมที่หนูรับบทเอาเจลมาให้เอฟมาให้ใช้
ดีขึ้น
รอดมันคืออะไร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  ยี่ห้ออะไรพี่ก้อย
เพียวนิก้า
พี่อลิก้า
เดี๋ยวนี้จ้าทุกคน
ไหนอันนี้คือหลอดเก่านางนั่นคือนางใช้จริงนะเนี่ยดากอนบัตคือมันเป็นสารสกัดที่แบบว่าช่วยดูแลเรื่องริ้วรอยจากสิวอยู่แล้ว
แล้วหน้าไม่แห้งด้วย
แรงมาก
แรงมาก
อีกตัวหนึ่งอะค่ะจะเป็นตัวที่ดูดหัวสิวใช่ไหม
มันคือตัวนี้มันคือหลอดนี้เพียวลิก้า Anti Acne Gel อันนี้จะเป็นในส่วนของว่าแต้มสิวก็คือเป็นสารสกัดจาก Dragon Blood เหมือนกัน 7% อิทธิฤทธิ์นางปังเป็น Triple Action เธอถ้าสมมติว่าสิวมัน feel ตุ่ย feel แดงๆแบบที่เราชอบเป็นกันช่วงเนี้ยเธอก็คือทาน้องไปเลยมันเป็น feel เหมือนว่ายิ่งช่วยเร่งปฏิกิริยาให้สิวอะจบเร็ว
คาเฟ่ออกมาเร็วคือ
หัวสิวพอออกมาปุ๊บมันก็จะเป็น feel แห้งเร็วแล้วก็สะกิดออกได้ไม่ต้องไปนั่งบีบให้มันหน้าช้ำหน้าเป็นแผลอีกใช้ประมาณกี่วันเห็นผลพี่ก้อยอันตัวนี้
ประมาณ 2-3 วันมันก็จะแบบเริ่มดีขึ้นชัดขึ้น
แรงมาก
มาเลิศมากเลย
ตัวจริงนะพิลิก้านะและคือเสื้อเนี่ยใส่ไม้เข้า
นะ
product หรือเปล่าไม่ได้บีบขอร้อง
ไม่ได้บีบนะ
และอีกตัวหนึ่งอ่ะคือดังมากเพราะพี่ก้อยก็คือใช้ซ้ำของจริง
ใช่เพียวดีก้าดราก้อนบัตสกาเจลนี่คือฉ่ำจริงๆใครที่อันดับหนึ่งเลยจ้ะ
ยอดขายอันดับหนึ่งใช่ไหม
ตัวดราก้อนบัตเนี่ยลดรอยดำรอยแดงจากสิวแล้วจ้ะ
แล้วจับหมัดได้ปะ เธออากาตันยู
คือเขาบอกว่าประมาณเดือนหนึ่งอะ4 อาทิตย์อย่างเงี้ยมันจะลดลงแล้ว
อ่ะ
มันลด
ลดจริงสาแก่
ปังมาก
คือที่แรกอะจะดำมาก
เออ
มันจะดำแล้วมันจะค่อยๆจางลงเรื่อยๆจางลงเรื่อยๆจนแบบว่าที่แรกนะถ้าเกิดว่าแต่งหน้าใช่ไหมหรือพวก cushion อะไรเงี้ยเอาไม่อยู่
แรงมากตัวแทนผู้ใช้จริงค่ะลูกค้าเข้าได้อีกเลยนะคะ
ปังมาก
product เรื่อง skin
คือช่วยได้เยอะเลยเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมเราแต่พอเราแต่งหน้าแล้วอะเรารู้เลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงคือมันจาง
ใช่ เธอเหมือน audition มาแต่คือใช้จริง
ใช้จริง
แรงมากและ
มันเลยเล่าง่ายนะ
มันเล่าง่ายเห็นไหมเข้าปากไม่มีพิรุธ
เออ เออ
คือตัว Dragon Blood Scar Gel อ่ะเธอคือนางอ่ะเก่งอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของการลดรอยเธอและความเก๋คือ
เออ ยังไง เออ
นี่เวลาไปเลเซอร์มาไปแบบว่ากดส่งกดสิวมาคือทาได้เลยนะเพราะนางมีอิทธิฤทธิ์นะคะใน การช่วยสมานแผลสดได้ด้วยได้เลยดราก้อนบัตไม่ว่าจะมีแบบว่าสิวเริ่มตุยๆปุ๊บก็ใช้เลยตัว anti acne gel หรือว่าถ้าเกิดสมมติเป็นรอยแผลเป็นปุกก็คือใช้ดราก้อนบัต
อันนี้แกเบสที่ไหนมา
ไปซื้อที่ร้านขายยา ใกล้บ้านสุดแล้วหาง่ายมาก
แล้ว จริง
แต่ทุกคน
ยังไงคะ
ลาซาด้าก็มีขายจ้ะ
ใช่หาซื้อง่ายเธอพี่ก้อยนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอับดุลถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บยิ่งกว่าคือเราก็อุตส่าห์ทำการบ้านมาว่าจะมาบอกตอบ product ให้เพื่อน
นี่จ้ะ
พูดเองหมดแล้วค่ะ
เราแค่ไม่ต้องพูดเลย
ใช่นะคะนี่คือพี่ก้อยแต่ไม่ต้องถามว่าก้อยไหนเป็นก้อยภูเขาชาแนลอาจจะมีหลายก้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขามีแต่ผ้าคีริ้วห่อทองถุงขยะห่อขี้
เยี่ยมมากไอ้เด้อดูขึ้นมาเลย
เอา
แป๊บนึง
กูว่ามึงอะต้องตัดคอของจริงอะ
โอเค
โอ้ มึงยังมีหน้าบอกโอเคอีดอกดังเปรี้ย
งาน Met Gala ก็เจอเลยไอ้ดอกกว่าจะได้วะ
เขาเชิญไปเหรอ
เอาไปเป็นกา Rihanna
เธอ Rihanna รีฮันข้างรีฮันหลัง อุ้ยได้อยู่นะอุ้ยฉันได้แขนแล้ว กระเทยเริ่มงงเลยค่ะคณิตและอีดอก
อะไรเริ่มโบยเราอะไรมึงโง่อีดอก
ตอนนี้ในการทำชุดนะคะไม่ได้ว่าลุ้นของให้ของตัวเองออกมาดีนะ
รู้ให้เลย
ลุ้นให้ของเพื่อนพัง อุ้ยแล้วเหมือนอยู่นะเธอมาดูเลยงานละเอียดนี่ไงเอาสกอตเทปมาต่อเป็นแขนเธอ Kim Kardashian มาแล้วอยากได้ไกลใช่ปะ
โอ้เธอ อีแบบ
อันนี้เราทำสองหางเธอเป็น Kim Kardashian ถ้าทำเป็น9หางอาจจะเป็นจิ้งจอกอีดอกตอนนี้ความเหมือนไม่เท่าไหร่แต่ความมั่นอะคูณ100ไปเลยค่ะความเหมือน5ความมั่นหน้าคือ100นะเห็นปะ สองหางเหมือนมากมึงพวกเราเหมือนแบบกองขยะที่มาอยู่รวมกันดูไม่ออกเลยแต่ว่าเป็นชุดอะ งานขาก็คือเป็นดำเลยใช่ไหมแบบหนูเอาถุงเท้ายาวมาน้องๆหนูผู้ชายที่ดูอยู่ก็ทำตามได้นะคะแบบว่าเอาถุงเท้าบอลอะไรอย่างเงี้ยมาทำแล้วก็ใส่รองเท้านี่เลยมันหลอกตาอยู่นะ บุญรอดถึงไหนแล้ว
ได้แล้ว
อ๋อไม่ใกล้เสร็จเหรอคะ
บ่าเดี๋ยวก็ใกล้บ่าแล้วร้อนมากเลย
ร้อนจริงคือวิกมึงอันเบลเลอร์เลยแต่สิ่งที่ต้องการก็คือแค่ปอยนิดเดียวใช่ป่ะ มาแล้วกับเครื่องเพชรนะคะ สิ่งที่ดูแพงกว่ากันในลุคนี้คืออะไรกด1เครื่องเพชรกด2ถุงขยะอะไรดูแพงกว่ากันเฮ้ยอีดอกเหมือนอยู่นะแม่
เหมือนอยู่
เธอ Rihanna เป็นอุ้ยเหมือนมากอ่ะมันมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปดู finish look กันเธอ ว้ายเราจะชน
อีดอก
โอ้ยหมาเห่าหมาเห่า
มาเดินมาเดิน
หมา Poocao Channel
โอ้
อ๋อ
ยอีด่าร้อนน่าดู
อ่ะบุญรอดหายไปไหนล่ะคะ
อยู่นี่เลย
อ๋อ
ฉันเหมือนหรือเปล่า
มึงเธอเหมือนมาก
เหมือนใคร
เหมือนแม่เธออะที่ตรงเนี้ย
อ้าว
<laughs> มึงแล้วเมื่อกี้ไม่ว่าจะรถมาไม่ว่าจะหมาเห่าเด็กก็ร้อง <laughs> ความปังใครรู้ป่ะตรงนี้คือถังขยะพอดีเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
แล้วเตรียมลงเลย
เตรียมรถเสร็จแล้วคือไม่ได้เข้าบ้านนะเข้าถังขยะเลยค่ะ
เตรียมกลับบ้านเลย
มึงหมามาแล้ว
แม่เราดิแม่เราดิ อย่ามีมัน
เธอมันมาแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเคอยู่เฉยๆนะคะถ้าเกิดหมากัดจะเป็นคอนเทนต์เตือนตัวนะคะ
ทุกคน เป็นตัวนะคะ
โกยหางก่อน
ก็ไม่ให้ปลอดภัย
แล้วแม่คือแบบเป็นห่วงลูกตัวเองยิ่งกว่าในขณะที่กูก็โกยหางตัวเองไปค่ะตอนนี้คือหนีหมาเวอร์ปังมากนะโอ้ยไม่ได้จบดีวันนี้อาบุญรอดให้คะแนนลุกตัวเองวันนี้ก่อนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ฉันค่อนข้างมั่นใจ
เท่าไหร่
ให้สอง
เอา เธอเต็ม10ฉันให้ตัวเอง15ไปเลย
มันเป็นแค่10เลย
เพราะว่าฉันให้คะแนนความอดทนของตัวเอง
จริงเราต้อง นับถือไปเลย
หายใจไม่ออกหนึ่งร้อนเอือดหนึ่งที่เฮี้ยที่สุดคือเหม็นถุงเท้าบุญรอดนะ
เพิ่งซักมา
ปากหลายรอบมาก
จะได้เลย
ใช้ได้เลยเหรอ
ได้เลย
โอเควันนี้ก็คือสนุกมากเธอแล้วคือชาวบ้านมองกันยิ่งกว่าทุกคนชะลอรถยิ่งกว่าฉันงงมาก
จริง เธอ อันนี้คือแบบ activity ใหม่ของฉันเลย
activity ใหม่เหรอ
ทำชุดดีไซเนอร์แล้วหนึ่ง
แล้วบทดีไซเนอร์นะ
ฉันจะเปิดแบรนด์เลย
เปิดแบรนด์อะไรคะ
ว่าทาบุญโลด
ฉันเปิดแบรนด์เป็นแบรนด์ P เป็นตัวย่อ P เป็นตัวเยี่ยวอ่ะเฉยๆก็วันนี้เราสนุกมากเลยเธอ
โอ้ย จริง
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยเราเนี่ยใส่ไอ้โม่งคลุมหน้าแล้ว
เออ
หรือสิวขึ้นหรือหน้าเอือดแล้วสิวขึ้นอย่าลืมนะคะกับ Purika Anti Acne Gel แล้วก็ Purika นะคะ Dragon Blood Scar Gel ด้วย
ทุกคนยิ่งแต่งหน้าเยอะยิ่งต้องใช้เลยทุกคน
ใช่ แล้วก็วันนี้นะคะ Kim Kardashian และ Rihanna ขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เดินเข้าบ้านค่ะ ลำบากแม่อีกอีดอก
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยพี่
Poocao Channel ล่าสุดบล็อกตาเสร็จแล้วนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ
ที่ดอกแม่ใช้เป็นซินเนอร์แล้วเธอบักบ้าแบบ
ขัดพื้น
อะไรดู
กระเทยบล็อกตาหวานคนขายสบตาไม่หยุดเลยดอกดีนะยังไม่ได้แบบว่า
ตาบา
สวยไหมคะหลานสวยไหม ก็ไปโกหกมันถึงไม่หยุดทำได้ไงป้า
ก็คือแบบ พยักหน้าแบบว่ามันมีพิรุธมาก
พยักหน้าแต่ว่ามองหน้ากูแบบรู้กันอะไรอย่างเงี้ย
ดี